อภัยด้วยนะคะ อยู่ไหนเอ่ยยกมือค่ะ คุณเขมชาติค่ะอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหเสื้อมาเสื้อมา มาคุณลำไยมา โอเคเดี๋ยวหนูนับให้ไม่เป็นไร รับเสื้อเลยนะคะแล้วก็ถ่ายภาพคู่ นี่คือ lucky fan นะคะขอบคุณมากๆไปกันต่อนะคะยินดีกับคุณวัชรากรอภิรักษ์ค่ะมาเลยค่ะคุณวัชรากรอภิรักษ์นะคะด้านบนเวทีเลยนะคะเสื้อมาโอ้แฟนคลับตัวจริงนะคะไปที่ ไปกันต่อคุณบุษบาทองสุขค่ะ คุณบุษบาทองสุขอยู่ไหนคะยกมือค่ะ อยู่ไหนเอ่ยคุณบุษบาอยู่ไหนคะ คุณบุษบาทองสุขอยู่ไหม ไม่อยู่จับใหม่นะคุณบุษบานับหนึ่ง คุณบุษบาทองสุขนับสอง อยู่ไหมคะคุณบุษบาทองสุขนับสามจับใหม่นะคะไปกันต่อคุณสุนิสา การอะไรเนี่ยคะช่วยแปลนิดนึงได้ไหมคะ <laughs> คุณสุนิสาค่ะมาแล้วโอเคโอ้โหตรงกลางเลยค่ะใครไปนิดนึงนะคะ ไปกันต่อนะคะคุณสุดารัตน์ค่ะคุณสุดารัตน์ จันทาวรหรือเปล่าคะท่านผิดขออภัยด้วยอยู่ไหมคะคุณสุดารัตน์มาแล้ว มอบเสื้อให้เลยนะคะคุณมะปรางค่ะ มัทธิโมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยมาแล้ว นะเรียนเชิญค่ะด้านบนเวทีเลยนะคะ ตอนนี้กี่ตัวแล้วคะ จับอีกเท่าไหร่เอ่ย โอเคแป๊บหนึ่งค่ะ เรามี11ตัวนะคะ ขอบคุณมากคุณลำไยค่ะขออนุญาตจับต่อเพิ่มเติมอีก5ใบค่ะ5ใบนะคะ ยินดีกับคุณ ภัทราพรเทพจันทร์ค่ะคุณภัทราพรเทพจันทร์อยู่ไหมคะ คุณภัทราพรเทพจันทร์ อยู่ไหมเอ่ยใครเขียนคูปองทิ้งไว้ คุณภัทราพรเทพจันทร์นับหนึ่งค่ะ คุณภัทราพรเทพจันทร์นับสอง และคุณภัทราพรเทพจันทร์นับสามนะคะ มีของมอบให้ด้วยขอบคุณมาก เดี๋ยวหนูถือให้ขอบคุณค่ะ ถือแล้วติดมือเลยได้ไหมคะ <laughs> ไปต่อค่ะ ยินดีกับคุณวรินทิพย์คุณวรินทิพย์ค่ะที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะคุณวรินทิพย์ ธีราพัฒน์พินโย ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะอยู่ไหมคะ คุณว รินทิพย์ค่ะ คุณวรินทิพย์ นับหนึ่งค่ะ คุณวรินทิพย์นับสองคุณวรินทิพย์นับสามนะคะ ไปกันต่อคุณยูกิโนริค่ะ EFC ตลอดการคุณยูกิโนริอยู่ไหนคะ มาแล้วเมื่อวานเราก็เจอกันนะคะ ได้เสื้อไปเลยคุณลำไยนะคะ คุณเอกกรถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ มาคุณเอกกร อยู่ไหนคะ คุณสจิมาศค่ะ คุณสจิมาศจันฉาย อยู่ไหมคะ คุณสจิมาศจันฉายนับหนึ่ง คุณสจิมาศจันฉายนับสอง มาไหม และคุณสจิมาศจันฉายนับสาม ไปต่อนะคะคุณธนวินหรือเปล่าคะ สง่า ใช่ไหม ขอดูก่อนคุณชื่ออะไรอ่ะ โอเคมา FC ตลอดการเช่นเดียวกัน โอ้โห คุณพี่เขามารอตั้งแต่เช้าเลยนะคะคุณลำไยคะ นะมอบให้เลยนะคะ ต่อไปคุณสุ พิศรา ชูประเสริฐมาแล้ว โอ้โห ตื่นเต้นมากด้านหลัง <laughs> เรียนเชิญค่ะ หมดหรือยังคะ เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งคูปองเหลือไหม คูปอง โอ้โห เหลืออีก2ใบอ่ะ <laughs> นั่นหมายความว่าอีกหนึ่งไม่ได้ อีกหนึ่งได้นะคะคุณลำไยคะ สุดท้ายอ่ะ ใบเดียวเท่านั้น และคุณ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแปลนิดนึง ปิยะยงเหรอ ปิยพงศ์กา วิเศษหรือเปล่าเอ่ย หมายเลขโทรศัพท์ 0649405XX ใช่ไหมคะ ถูกต้อง เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดท้ายเดี๋ยวให้คุณลำไยนะคะ พูดคุยกับแฟนคลับเล็กน้อย แล้วก็ฝากผลงานนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะไปความรวดเร็วได้เลยค่ะ
โอเค ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณที่มาร่วมงานแล้วก็มาร่วมชมคอนเสิร์ตแล้วก็ช้อปปิ้งใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บูธต่างๆนะคะ
ฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ของเราไงไหทองคำ
อะไรนะอ๋อไหทองคำอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
บูธลำไยอยู่ตรงนี้แหมเมื่อกี้ชี้ตั้งนาน
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะซื้อน้ำปลาร้าก็สามารถซื้อได้ที่บูธไหทองคำนะคะหรือว่าจะช้อปปิ้งอย่างอื่นก็เดินเลือกซื้อกันได้เลยเพราะว่าสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือกับคุณลำไยไหทองคำค่ะ ขอบคุณมากมากเลยคุณนุ๊กก็จะมอบของให้คุณลำไยนะคะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะ ที่ในวันนี้มาเจอกับแฟนคลับนะคะ ท่านในโซนของสยามสไตล์นะคะ ยังคงน่ารักเช่นเคย แล้วก็ friendly ด้วยนะคะ ขอบคุณเหล่าบรรดา FC ด้วยขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะในช่วงนี้นะคะคุณลำไยก็มาเจอกับทุกท่านเรียบร้อยใครอยากอุดหนุนเธอนะคะ ไปได้ที่ผลิตภัณฑ์ของไหทองคำค่ะ ซึ่งอยู่โซนด้านหลังนี้เองนะคะน้ำปลาร้าไหทองคำรับรองความอร่อยทำอะไรก็อร่อยนะคะ3ขวด100 บาท แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นอีกเยอะแยะมากมายวันนี้ขอบคุณคุณลำไยไหทองคำด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะเจอกับเต้าหยองแล้วก็เต้าท็อปนะคะสำหรับระเบียบ